นี่ ตอนนี้ก็สองสี่นะครับ ถังน้ำมัน สามร้อยเก้าสิบลิตร อันนี้เป็นถังไฮดรอลิกนะครับ ยางก็เป็นขอบยี่สิบสองครับ สิบเอ็ด อาร์ นะครับ สิบเอ็ด อาร์ ตอนนี้ก็กำลังจะเอาไปเข้าอู่นะครับ เอาไปป่าผูเนี่ยพวกนี้แล้วก็ทำสี เก็บรั่วซึมประมาณนี้เบื้องต้น อันนี้เป็นมอเตอร์ ปั่นนะครับปั่นดึงอาหารมาตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นคอนะ อันนี้เป็นระบบ ไฮดรอลิกทั้งระบบนะครับตอนนี้ก็หมุนท่อครับหมุนท่อเป็น ไฮดรอลิกเหมือนกันเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิก ไม่แน่ใจว่ากี่ซีซีครับประมาณ ห้าสิบมั้งเดา <laughs> กาไม่ถูก อันนี้ก็เป็นยอยครับเป็นยอย ยอยก็เป็นยอย อันนี้เป็นยอยโซ่นะครับเป็นยอยโซ่ส่งกำลังผ่านโซ่ นะครับข้างบนก็เป็นท่อด้วยนะ เป็นท่อสวิง ท่อสวิงก็ไปนู่นอีกก็เป็น ไฮดรอลิกอีกนะครับ ส่วนยก ยกท่อขึ้นไปจะเป็น กระบอกนะครับ มาดู อันนี้ก็เป็นตู้ควบคุม นี่เป็นแพ control ครับ นี่ จะมีกระบอกนะครับ อันนี้ก็เป็น มันก็เป็นตัวโยกแหละเป็นตัวโยกแพ control ตัวนี้นะครับใช้มาหลายปี ครับ นี่ก็จะไปเข้ารีวิวใหม่นะครับ นี่ก็เป็นท่อ ที่ส่งน้ำมันไฮดรอลิกมา รั่วเยอะครับดู รั่ว รั่วแล้วหกนะครับนี่ ถ้าไม่ป่าไม่จบ น้ำหนักมันเยอะแล้วมันจะทะลุลงนี่ได้นะครับ อันนี้เป็นท่อ ส่งน้ำมันไปปั๊มนะครับปั๊ม ผ่านเกียร์ฝาก ปั๊มไฮดรอลิกใช้เกียร์ฝากนะครับในการปั่น นี่เป็นท่อไหลกลับนะครับท่อไหลกลับผ่านกองนะครับ เขาจะก็จะขึ้นถังบนเพื่อที่อะไร แต่ข้อเสียมันก็มีถ้าขึ้นอย่างเงี้ย มันจะมีฟองอากาศ นะครับสมมุติว่าน้ำมันเราอยู่ระดับนี้ ถ้าเราคืนตรงนี้มันก็จะเป็นฟองตกลงไป แต่ถ้าเราคืนล่าง ข้อเสียของมันก็คือ มันก็จะมีน้ำมันค้างท่อตลอดเวลานะครับ